ตัวไหนกันไม่รู้เดี๋ยว
ตัวของสู้กันมา
แต่งพุ่งไปนุ้ย หัวเลี่ยมเหมือนเครื่องบินเลย
มันจะได้หัวเจ้าไปแล้วหัวเจ้านำมักมัก
ปั๊บ
กัดเก่งเม้งแต่ยี่นะ
อืม
อ้า
แต่งพุ่งเพ่
กัดเลยอ่ะ
แต่งพุ่งเพ่ แต่งพุ่งเพ่
อืม กัดไม่ก้าวทุกตัวนี้
แล้วไม่ก้าวก็แต่งพุ่งเพ่
ลูกโม่
ลูกโม่เลย อืมลูกโม่เลยโม่เลยลูก
อืม อืม
โม่แกงไง โม่แกงไงทุกวันนั้น
ได้กัดเร็วกัดเร็ว
ตายแล้วมันเจ็บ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 
อืม
อ่าลูกโม่
อ่างเอกแล้วกันเนาะครับผมรู้
ลูกโม่
อ้าย
แต่งพุ่งเพ่ลูกโม่
อืม
ลูกโม่วันนั้นก็เรียกลูกโม่
อ้าย
แต่งพุ่งไปนะไอ้นุ้ย หัวเลี่ยมมันเครื่องบิน กัดเขียวมันเอฟดีหก ดำมับ แดงเปลบ แทงไปลูกหยัดมาแทงไปลูก แทงพุ่งนี่ ทีเดียวมันลงเออ
อืม
แทงไปเออ โอ้ย มีแผลแล้วมัน มีแผลแล้วเจ้าเออ เด็กไหมกัดปุ่งกัดเว้ยเว้ยแล้วนี่ อืม อาย
อืม
อืม ตาตัวยังไงตาตัว ส่งงานรีวิวนะส่งงานรีวิวนะบอนี้ชุดเบอร์ กัดมันก็ข้าวเลยวะ
อืม
แต่กัดจุดช่วยพี่ เหนื่อยใจนี่นะ
เออแล้วนู่โจดนะ อืม อืม
จดน้ำจดน้ำ ผมไม่หนังเลยกว่าจะเอาไปเด่น ขอแหกเลยเจ้า ร่างโรงงานเจ้า ไม่อยากเคยกัดดีใจตัวนี้
ไม่ ปลาเลยยังไม่อ่านเอาไว้กัด
อื
อืม
ม
ตีอันไหนเพล่ผมวะ กันมาดิ หวังลื่นนะตรงนั้นเดินไอ้นี่ โอ้ยเจ้าเอ้ยแต่งพุ่งเร็วแล้ว โอ้ยโอ้ยมันสองดอกติดติดเลย โอ้รอบดีเว้ย นี่ขนาดปลาไม่เลี้ยงที่เอ็น แต่ผมไม่ได้เลี้ยงที่แต่ผมมักเฉยๆเลย มักก็ไม่ครบดีกัน โอ้ย เจ็บโอ้ยเดี๋ยวนั้นแต่งมานั้น ไอ้แดงมันเป็นนักสู้ โอ้ย ตัวแดงเป๊บนะ
กัดนั่นใช้ได้นะ
อืม
เนี่ยโบอ่ะ
ไม่รู้
นะเจ๊ ใบบักกูใจยิดอ่ะ
อืมอย่าดูนี่ ดู อย่าเทงอย่าเทงไม่น้ำ อ้อย ลายไม่เดียวตัวนี้ไม่รู้แต่ว่า
อืม
เที่ยงเดียนนะ
อืม
บ้า
เลยไหม
แล้วใบบักกูได้ยิดคนคน อ๋อ ขยันแบบนี้เขาให้ตังค์
ลูกมันปลามีเชื่อเลย แต่ว่าโย เสร็จหลังมันแดงแปลบเลยแดงมันปลามีเชื่อเลย
หลุดทุ่งหลุดทุ่ง หลุดทุ่งเทนะ
ใส่ไว้เกินเลยไม่นอน โอ้ยเม็ดเดียวแล้ว
ทุ่งเททุ่งเท
ไม่ไม่จะชูมไปตา
เอา
ตกใจไปตาไม่กินดี
นี่
อย่าไปร้องแล้วอย่าไปร้องแล้ว
เออ
อย่าไปร้องแล้ว
ใส่หัวกับไอ้นี่
อย่าไปร้องแล้ว กัดยับยับไปแล้ว
ไม่กดกุ้มมาได้รางวัลนะ
มันเลยยากันในปลาที่ไหนกันแปลน ออกไปน้ำโน่นเลยไงเราเที่ยวโน่น โอ้ทุกไตคางกันหลายที่อย่างไรเดียว เอา
ตัวใหญ่นะ
ตัวตัวหลังงานนะ
ตัวนี้ไม่กัดเครื่องเลยนะ
แต่งพุงเว้ยยับ
อืม
ตะเคี้ยวคมๆนะตกพูดเลย
ปลาไม่ได้เลี้ยงดีนะแต่เลี้ยงละนิดนะ
อืม
ท่านเลยมัน
อายุเหมือนปลาเชื่อนผมบอกไว้แล้วเล่ตายนี่แต่ตายพุงมันเจ้าเล่แต่เส้นแดงลงไปยาวถึงหยดน้ำกำลัง
เป็ดนาทีอยู่นานกว่านะ
มันแม่งชมชั่วโมงยี่สิบนาที กันไม่ก้าวของกู
นี่ไม่ไม่รวมกับตัวเละที่เลยเนี่ย
มีแผลเห็นนั่นผมบอกไว้
เอ้ยจิตจักอ้วนตรงก้องรูตุ่นเกือบตาย นี่ที่ไม่ตุ่นนะ
รวมไม่เท้านะ วันนั้นเรากัดตัวเท้าเราเบี้ยเบียดกัน
อันนี้คนเบื่อเลยนะคนน่ะใจเย็นจังนะ
อืม
อืมมันอยู่ล่างในกาจ้าเลยมั้งประมาณ
ไม่ไอตัวนู้นมันครบไว้ตัวเล็กอะ
อ้ายอืม
ที่เป็นเพลในตัวเล็กอันครบไว้เลยเนี่ย
ไม่หลังโรงงานเลย
ล่างโรงงาน
เออ
หลังโรงงานไม่ใช่น้ำน้ำบิน
ไม่ใช่น้ำบิน
ไอตัวเล็กนู้นว่า
มามา
อืม
ล่างหลายโปรยเลย
อันนั้นเลยนะเพลโคเด็ดกลางพุงเลยแต่เม็ดแต่มันมันไม่เปิดแบบนูแม่ไม่เปิดถึงเนื้อนูที่
น้ำบินกว่าป่ะ อืม
อืม
ทุดีทีเฮ้ยข้าวเลยนะ
มันแต่งพุงพี่ เล่เลยไม่เยอะ
อืม
อืม อืมไป
อืมเดี๋ยวนะเจ็บ
ไปเป็นป้าไป
ไปเจออยู่ตรงแล้ว
ขนาดขนาด
เออจุดน้ำบินนะ
ขนาดปลาไม่ได้เลี้ยงไงนะ
อืม
เดี๋ยวนะผม
ป้าไม่ป้าไม่เต็มที่นะ
ผมเลว
อย่าบอกอย่าบอกผมลง YouTube
นั่นเลย
เก้านาทีว่า นี่เราตั้งเวลาลืมกัดมันไม่ใช่ตั้งเวลา
อืม
ไอ้ตั้งแต่ที่ใช่ไหม
อืม
กัดปุ๊บกันจับเวลาเลย
เอาเอาลง YouTube นี่ นี่เลยนำบินสมุย <laughs> ของเท
อ้าย อืม
ของเทมาเจ้านำบินสมุย
นี่นำนำบินอาเยอะ
มันมีการเยอะอย่างนี้
<laughs>
ไอ้นวลมาเล่
ป๊อปไป
มาเล่ลูกโรยตัวนั้น
สั่งได้นะสั่งได้
ป่าท้องนี่เหลือเชื่อนะเห็นไหมครับ
อืม
ใครสนใจหลุดตรงสั่งได้
แต่ว่ายุมันป้ามีเชื่อนตัวตัวแดงเนี่ย
เดี๋ยว
อ้ายน้ำโดดไปเลย
อันแต่ว่าไม่ไปเจอเองผมคิดว่าลูกเชื่อนผมเล่นจากตาแต่ว่าผิวมันไม่ดีแต่ว่าเนี่ยปลาปลามันเพิ่งขึ้นมาเกล็ดได้ไม่เต็มที่
อืม อืม
นี่ใครสนใจชุดนี้สั่งได้นะ
ซึ่งไงตัวดำมันอ่ะ
ออกที่วันนี้
มัน แต่นี่ได้มาเด้งเลยนะวะ
โอ้นี่ไม่ตัวดำเราแล้วผม
ไม่ไม่ตัวดำอยู่วงกระดุ้ง
เดี๋ยวผมเอาคนออกมาเองวันนี้
นั่นนะ
เออ
อืมเออกระดุ้ง อืมปั่นปืนหนักหน้า ฮะ
ไปเอาบุ้งให้พ่อไปเอาบุ้งให้แม่ บัวจะอยู่บัวไม่เป๋วอ่ะ ได้ไม่ต้อง
พูดมัวเม็ด
เออเอาให้ก็ยิงเอาเลยอะเพราะว่าแม่
ไม่ยิน เอาไอ้พอเอาไอ้แม่ลง เอาไว้เด้อ ฮะ
ใบตูดมีใบบู
อย่ามีแรงครับอย่าแพ้เลยที่กับตัวไหนตัวว่า อืม
รุ่น
แต่ผมเลยตัวนู้นไม่มีที่ตาดีแต่ว่าไม่รู้ยุกเครื่องไปไหมแล้วนะ
อืม
ตัวนี้ว่ายังมีฤทธิ์มั่งตัว เขี้ยวมันแต่ตัวแดงไม่เลยแต่ว่าอยู่อยู่ถึงฮุกเครื่องไปก็ไม่รู้มัน ป่าท้องนี่อะไรก็เป็นไปได้
อืม
อืมอืม พอได้ไปเจอดาวเลยกูวะ
เออแต่ได้มันคือแต่ตุนด้วยเหรอ ไหนก็ได้ติดหน้าได้ด้วย
ก็ซ้อมเนี่ยว่าจุดหมดแดงกันไปไอ้ ปลายรถเจอตรงนั้นตรงนั้น
อืม
ข้างบ้านปลาบ้วนในน้ำ
อุ่นที่รู้ชุ่มชื้อไหมเราควายรู้ชุ่ม
เราตรงเก
แป้ง
เอาไปแค่ไหนอะเมื่อกี้นี้ไปแล้ว
แต่แม้ก็เคยซาดไว้ไหมวะเดี๋ยวนั้น
อืม
จะจ้าจะกลั้นนั่นว่ากว้างกว้าง
น้ำท่วม
เออ
เออน้ำท่วมอะไร
อืม
น้ำท่วมต้องมาคึงอยู่ว่าเนี่ยมันกำนุ่นไม่ได้
อืม
แต่มันอยู่ต่อเขตกับปลาดังปลาดัง ปลาตาลานแต่ไม่รู้ตรงไหนนะ
อืม อืมกว้างเกิน
ไอ้แม่นี่
ไปตั้งบ้านลงไปไป
ไอ้อุ้ย
น้ำกระเซ็นกับน้ำกระเซ็น
แต่งพุ่งเว่ยัดแม่ได้ไหมเพ่
น้ำเต็มจอเลยดูเปิดนะ
ปั้นเพื่อแต่ปิด
อืมแต่งพุ่งไอ้แล้วเจ้า อย่าตะคุมคุมไอ้ยัดแม่พุ่งรู้เลยตัวนั้น อืม
ชุ่มชุ่มเลยเพลง
มาเห็นแมวนั่งเลยไม่เห็นนะ ไม่ไม่มีตรงรุ่ม
น้ำไม่กุ้มตัวแย่ อืม
แต่งพุ่งรู้นานแนว อืม ไอ้แผลจำมันมีเลยวะ แผลเข้าไม่เห็น
ในกล้องน้ำใส่คลิกใช่ไหมอืมอืม
โอ้ย
ไหนจ๊ะ
อืม
ในกล้องน้ำใส่คลิกกันเลยคนนะนั่นอืม ปั๊บปั๊บ
มันตัวเกี้ยวมันแผลมากเลยกันนั้น
อืม
แต่ตัวแดงผมเลยไม่เห็นแผลเลยมันเละยากกันเลยนะปลาเทียน
อืม
มันตัวนู้นของรู้เดี๋ยวว่าไปกัดตัวก่อนก้อนนั้นเละแผลไม่เห็นเลย
อืม
อืมแต่งพุงนะยัดแม่แต่งพุงจุกไว้ได้เดียวนั้นผมบอกไว้ มึงจะกลุ่มๆเลยมึงเอ้ย สิบหกนาทีผ่านไป ไวมันโกหก
อืม อืม
นี่เดี๋ยวถ้าไม่เจอมันวิ่งกันเพื่อก็เลท รีเพลย์ได้
อืม
ก็เลยรีเพลย์ได้แต่เดี๋ยว
พูดไหม แทง ปุ๊บ
แต่มันกัดดีนะแต่ว่าเพลย์กัดนั้นผมบอกไว้
ปึ๊บ
อืม
แต่ว่าปากไม่ค่อยเท่าไรที่ อืมจุกเหยียดไม่จุก ไปไหมตัวเกี้ยวมัน
อืมติดอยู่เลยติดปากเลย
มีไปไหมตัวเกี้ยวมัน
ไม่มีเขี้ยวลูกไม่มีเขี้ยว
ไม่เลยไม่เคยเห็นกันเลยหนังแบบนี้มันตึบตรงนั้นนั่น เดี๋ยวเห็นตอนวิ่งนั่นเลยว่าเพลมากว่า แต่ที่เห็นเห็นชัดๆมันที่ตอนโค
นี่น้ำน้ำในกล่องกับในขวดซี่พิษกันเลย
ในกล้องมันมามันมาอะไรเจอที่เรื่องมาเดี๋ยวเราตั้งมันทับไปข้างล่างเนาะ
ปื๊ด
ตั้งทับข้างล่างมาเองมันเป็นที่แต่ตอนเนื้ออยู่ ในกล้องเปิดแสงได้เลย อ่ะ แต่งตีตรงนั้นแล้วต้นโคแล้ว
กัดพูดถึงไม่เหยียบพันแล้วเลยนะ
กัดจุดกันได้กัดกัดด้วยตัวแดงนี่ แต่ว่ายาก เจอมาไก่พบ พอไปลุกปลาพี่ยัดเนี่ยลุกปลาป่าเมีย กุ้งตื้ออยู่เลยแต่ว่า
ที่ มาได้
สี่สี่
คนมาตกของ
สี่เจ็ด
หนาเล่า
เราไปเจอปลา
อืม
นี่มันแหลกร้อนนะ
เดือป้านอยู่วันนี้
อืม
กันดีกันนั่น
ผมไปตรงฟังนะ
ฮะ
ผมไปทางตรงฟัง
แช่
ซึ่งจับเอาไว้เอาไปทักตรงขวดเยอะนะฟังหน้าฟังหลัง
อืม
ตัวนู้นอีไปเองตัวเขี้ยวมัน
ไปอ่ะ
ไปเลยไปเลยอยู่อยู่
อีไปเอง
ไปไปไป ยี่สิบนาที
แหลบเลย